สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาเพิ่มยอดวิวไลฟ์สดใน TikTok นะคะ จะทำยังไงนั้นมาทำตามกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆนะคะ เปิดแท็บใหม่นะคะ จากนั้นให้พิมพ์คำว่า kmmth ตามนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ ให้เลือกลิงก์แรกเลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้นะคะสำหรับใครนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะคะ และถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ สามารถสมัครสมาชิกตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะอ่ะมาที่สมัครสมาชิกนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกนะคะ ชื่อผู้ใช้งานนะคะ สามารถใช้เป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ ที่เราตั้งได้เลยนะคะอ่ะอีเมลนะคะ สามารถใช้อีเมลจริงก็ได้นะคะ หรืออีเมลปลอมก็ได้นะคะ ขอให้มีที่อยู่อีเมลก็พอนะคะ ต่อมานะคะ รหัสผ่านนะคะ ตั้งรหัสผ่านที่เราจำได้ แล้วก็ติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะคะอ่ะแล้วก็สมัครสมาชิกใช้งานได้เลยนะคะ เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่ระบบเลยแล้วกันนะคะอ่ะเมื่อทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะ วันนี้ปั๊มยอดวิวไลฟ์สดของ TikTok นะคะ ก็เลือกไปที่ TikTok เลย เลือกหมวดหมู่บริการค่ะ อ่ะเมื่อทุกคนเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับมา copy link ตรงหน้านี้ได้เลยนะคะ เลือกปริมาณที่ต้องการได้เลยนะคะ ค่าบริการก็อยู่ที่ สี่ บาทกว่าๆนะคะ จากนั้นให้กดสั่งซื้อเลยค่ะ อ่ะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการที่จะเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ และสามารถเติมเงินตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ มาที่เติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก ช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีสแกนสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ โอนเงินแนบสลิป True Money Wallet อั่งเปา Wallet Crypto แล้วก็ Perfect Money นะคะ แต่ละช่องทางนะคะ จะมีขั้นตอนการเติมเงินให้นะคะ แล้วก็สามารถเติมเงินได้แต่ ยี่สิบ บาทขึ้นไปเลยนะคะ อ่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการบริการเพิ่มเติมนะคะ ทางเว็บไซต์ก็มีให้นะคะ สามารถมาเลือกสรรดูที่บริการทั้งหมดได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram นะคะ Telegram Twitter มีให้ใช้แบบทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ และตอนนี้ก็มีทดลองงานใช้ฟรีอยู่นะคะ มีของปั๊มวิว TikTok กับ เอ่อปั๊มถูกใจนะคะของ Instagram นะคะ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะ อ่าเรามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อของเราดีกว่าค่ะว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ประวัติการสั่งซื้อของเราตอนนี้นะคะ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ อ่า ต่อมานะคะ เรามาดูที่ตัวช่วยเหลือกันดีกว่า ตัวช่วยเหลือของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีทางตัวช่วยเหลือกับ ไลน์ นะคะ สามารถแจ้งปัญหาผ่านทาง ไลน์ ก็ได้นะคะ หรือทางตัวช่วยเหลือก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนเพื่อนจะแบบสะดวกเลยนะคะ แต่ทาง ไลน์ ก็จะเร็วกว่านะคะ อ่ะสำหรับใครนะคะที่มีเพื่อนเยอะๆนะคะนี่คือช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่แชร์เว็บไซต์เลยค่ะ ง่ายๆเลยแค่เพียงเพื่อนๆนะคะ Copy ลิงก์ตรงนี้ของตนเองนะคะ แล้วส่งให้เพื่อนนะคะ อัตราค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่ะและทางตอนนี้นะคะทางแอป ทางเว็บไซต์นะคะ ก็มีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS เลยนะคะ ดาวน์โหลดฟรีนะคะ อ่ะอันนี้ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ kmm นะคะ สามารถเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูกันดีกว่าค่ะ ที่เราปั๊มยอดวิว TikTok ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่ะกลับไปที่ TikTok ของเราเลย อ่ะตอนนี้นะคะยอดวิว TikTok เราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากไม่กี่คนตอนนี้ขึ้นมาเป็นร้อยกว่าคนแล้ว ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรานะคะสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ